ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารอัปเดตต่างๆ อย่าลืมกดติดตามน้องชบาด้วยนะคะ รู้ไหมบัตรเครดิตเป็นเครื่องมือทำเงินให้เราได้อีกทางนะคะ เพียงแค่เรารู้จักใช้บัตรเครดิตอย่างชาญฉลาด ก็อาจจะเพิ่มรายได้ให้เรามากกว่าที่คิด หลายคนเมื่อคิดจะสมัครบัตรเครดิตก็คิดถึงแต่แค่เรื่องของการเพิ่มความคล่องตัวในการใช้จ่าย โดยไม่ต้องพกเงินสดติดตัว หรือเพื่อใช้จ่ายซื้อของออนไลน์ได้สบายๆแล้วก็รวดเร็ว วันนี้ชบาจะมาแนะนำ หก เทคนิคชาญฉลาด ในการใช้บัตรเครดิตให้กลายเป็นเครื่องมือทำเงินแบบใหม่ เพิ่มรายได้อย่างคาดไม่ถึง และก็ช่วยประหยัดรายจ่ายได้มากกว่าเดิมอีกด้วย ใครอยากรู้แล้วไปฟังกัน เทคนิคแรกค่ะ อาสาใช้บัตรเครดิตรับจองตั๋วเครื่องบิน จองโรงแรมออนไลน์ ได้ point มาใช้ฟรีๆ เวลาไปออกทริปกับญาติผู้ใหญ่ หรือวางแผนจะไปท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศกับเพื่อนๆ และต้องจองโรงแรมหรือตั๋วเครื่องบิน แต่ก็มีบางคนไม่ได้สมัครบัตรเครดิตไว้ ทำให้จองผ่านระบบออนไลน์ไม่ได้ จึงอาจทำให้ต้องเสียเวลาดำเนินการยุ่งยาก เราลองอาสาใช้บัตรเครดิตจองโรงแรมและตั๋วเครื่องบินให้ทุกคนดู แต่เมื่อรับเงินสดมาแล้ว เราต้องนำไปจ่ายค่าบัตรทันทีนะคะ ซึ่งจะช่วยให้เราได้ point จากบัตรเครดิตมาแลกเป็นเงินคืน หรือแลกเป็นส่วนลด หรือแลกรับของที่อยากได้ฟรีๆ แต่ต้องไม่ลืมตรวจสอบรายละเอียด แล้วก็เงื่อนไขการจองดีๆ ก่อนทำการจองเสมอนะ ทริคที่สองค่ะใช้บัตรเครดิตช่วยจองบัตรคอนเสิร์ต การจองบัตรคอนเสิร์ตจะไม่เป็นเรื่องยากอีกต่อไป ไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตศิลปินไทยหรือเทศชื่อดัง ก็กดจองได้ทันทีง่ายๆ เพราะบัตรเครดิตถือเป็นข้อได้เปรียบด้านความไวค่ะ กดปุ๊บจ่ายปั๊บไม่ต้องไปต่อคิวชำระเงิน หากต้องไปดูคอนเสิร์ตกับเพื่อนๆ ลองอาสาจองบัตรคอนเสิร์ตให้กับคนที่ไม่มีบัตรเครดิตสิคะ จะบวกค่าธรรมเนียมเพียงเล็กน้อยพองาม หรือไม่บวกก็ได้ เพราะแค่ point ที่เราได้มาจากการรับจองบัตรก็เอาไปแลกสิทธิประโยชน์ได้ไม่น้อยแล้วค่ะ หรือจะข้ามขั้นผันตัวไปเป็นแม่ค้า รับจองสินค้าศิลปินจากต่างประเทศมาจำหน่ายต่อ โดยชำระผ่านบัตรเครดิตก็เป็นอีกช่องทางที่ดีงามค่ะ ได้ทั้ง point ได้ทั้งกำไรจากสินค้า ได้รายได้เข้ากระเป๋าไปอีกต่อด้วย เทคนิคที่สามค่ะ ใช้บัตรเครดิตรับหิ้วของ ได้ค่าหิ้วพร้อม point ค่ะ รับหิ้วสินค้าก็เพิ่มรายได้จากบัตรเครดิตได้นะคะ ลองใช้บัตรเครดิตรับหิ้วสินค้าพร้อมคิดค่าหิ้วเล็กน้อย เพิ่มบริการพิเศษ ด้วยการให้ระยะเวลาเครดิตการจ่ายเงินสำหรับคนที่เราเชื่อใจได้นะคะ ก็จะจูงใจช่วยให้น่าใช้บริการมากกว่าเดิมด้วย กรณีนี้ได้ทั้ง point จากวงเงินที่รูดไป พร้อมทั้งค่าหิ้วที่อาจสร้างรายได้เสริมให้กับเราได้อย่างจริงจัง แต่การรับหิ้วสินค้าต้องมั่นใจว่าซื้อไปแล้วจะไม่โดนเทนะคะ เพราะแทนที่จะได้รับค่าตอบแทนอาจกลายเป็นว่าลูกค้าไม่ยอมโอนเงินให้ เราต้องรับภาระต้นทุนฟรีๆเลยนะ เทคนิคที่สี่ค่ะ ลงทุนด้วยบัตรเครดิต เช่น นำไปซื้อกองทุนหรือตราสารหนี้นะคะ การใช้บัตรเครดิตรูดซื้อกองทุน จะซื้อได้เฉพาะกองทุนที่ลดหย่อนภาษี แต่จะไม่ได้รับคะแนนสะสมหรือเครดิตเงินคืน เพียงแต่จะช่วยเพิ่มสภาพคล่องเท่านั้น ทั้งนี้ควรศึกษาเงื่อนไขการซื้อแล้วก็ความเสี่ยงให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนนะคะ เทคนิคที่ห้า ลงทุนในทองด้วยบัตรเครดิต รูดซื้อขายทองภายในระยะเวลาปลอดดอกเบี้ยหลังปิดยอดค่ะ เพิ่มโอกาสในการลงทุนด้วยการใช้บัตรเครดิตหลังวันปิดยอดของแต่ละเดือน ซึ่งก็จะมีช่วงระยะเวลาประมาณ ห้าสิบ วัน เป็นระยะเวลาปลอดดอกเบี้ย หากชำระภายใน ห้าสิบ วันนั้นก็จะไม่เสียดอกเบี้ย ลองอาศัยช่วงเวลานี้ในการลงทุนซื้อขายทองเก็งกำไร แต่อย่าลืมชำระค่าบัตรเครดิตให้ทันภายในระยะเวลาปลอดดอกเบี้ยนะคะ และศึกษาเรื่องการลงทุนทองให้ดีก่อน รวมถึงศึกษาช่วงที่มีโปรโมชั่น เพราะร้านทองบางร้านอาจจะคิดค่าธรรมเนียมในการรูดจ่ายด้วยบัตรเครดิต ดังนั้นคิดต้นทุนให้รอบคอบ จะได้กำไรมาเข้ากระเป๋าเราเต็มๆค่ะ เทคนิคที่หกค่ะ ชวนเพื่อนมาสมัครบัตรเครดิต แค่ชวนเพื่อนมาสมัครบัตรเครดิตก็สร้างรายได้เสริมได้แล้ว เพราะมีหลายธนาคารที่มีแคมเปญสำหรับลูกค้าให้แนะนำเพื่อนสมัครบัตรเครดิต แค่เราชวนเพื่อนให้มาสมัครบัตรเครดิต ผ่านช่องทางออนไลน์ของธนาคาร หากเพื่อนได้รับการอนุมัติเราก็จะได้รับรางวัลไปด้วย โดยที่รางวัลจะเพิ่มขึ้นตามจำนวนเพื่อนของเรา ยิ่งชวนมากยิ่งได้มาก แค่นี้ก็มีโอกาสสร้างรายได้เพิ่มขึ้นได้ง่ายๆค่ะ นี่คือ หก เทคนิคนะคะในการใช้บัตรเครดิตอย่างชาญฉลาด นอกจากนี้แล้วบางบัตรเครดิตยังมีส่วนลดหรือโปรโมชั่นในการซื้อสินค้าตามห้างสรรพสินค้าต่างๆ หากเพื่อนๆจะซื้อสินค้าอะไร เช่น เครื่องใช้ไฟฟ้า มือถือ คอมพิวเตอร์ หรือเครื่องสำอาง หากเราลองเช็คโปรโมชั่นบนบัตรเครดิตของเราให้ดีก่อนซื้อ เราก็อาจจะได้รับส่วนลดเยอะแบบคิดไม่ถึงกันเลยนะคะ มีบัตรเครดิตใช้ให้เป็นประโยชน์ครอบคลุมทุกด้าน ก็จะเป็นเครื่องมือทำเงินรูปแบบใหม่ค่ะ เพิ่มรายได้อย่างคาดไม่ถึง แต่ชบาอยากจะย้ำนะคะ อย่าลืมอ่านเงื่อนไขแล้วก็ข้อมูลให้ดีก่อนทำธุรกรรมทางการเงิน เพื่อจะได้ไม่พลาดสิทธิประโยชน์ที่ผู้ถือบัตรควรได้รับ และทำให้มีชีวิตทางการเงินที่ดีขึ้นตามที่วางแผนไว้นั่นแหละค่ะ
ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องชบาด้วยนะคะ